สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ไฮไลท์ใหม่ในช่อง Road Test ที เอช วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้า BYD Dolphin รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่เปิดตัวในตลาดไทยด้วยความน่าสนใจทั้งรูปลักษณ์ภายนอก ภายในและราคาที่จับต้องได้ ส่วนแรกคือรูปลักษณ์ภายนอกของ BYD Dolphin จะเห็นความลื่นไหลและออกแบบมาให้มีความทันสมัยโฉบเฉี่ยวตามแนวคิด Ocean Aesthetic โดยใช้เส้นสายโค้งมนเหมือนซุ้มคลื่นสไตล์ปลาดอลฟิน ไฟหน้าและไฟท้ายออกแบบให้ดูคล้ายจังหวะการกระโดดของปลา ดูนุ่มนวลแต่มีเสน่ห์อีกทั้งยังไม่มีตะแกรงด้านหน้าแบบรถยนต์ทั่วไป แต่ใช้ช่องดักอากาศด้านล่างโดดเด่นด้วยล้อดีไซน์ สิบหกถึงสิบเจ็ด นิ้ว และหลังคากระจกพาโนรามิกบานใหญ่ที่ช่วยเพิ่มความโปร่งและความหรูหรา ด้านภายในและการจัดวางถูกออกแบบให้รู้สึกโอบล้อมเหมือนคลื่นน้ำ ด้วยแดชบอร์ดทรงโค้งและคอนโซลลอยกลาง ดูทันสมัยเรียบง่ายแต่สะดวกสบายเบาะหนังสังเคราะห์ vegan leather เพิ่มสัมผัสหรูหราหน้าจอหลักขนาดใหญ่ถึง สิบสองจุดแปด นิ้วซึ่งปรับหมุนจากแนวนอนเป็นแนวตั้งได้ มาพร้อมกับ control แบบเรียบง่าย สะดวกต่อการใช้งานฟังก์ชัน Human Machine Interaction เข้าใจง่าย เรามาดูความสะดวกสบายภายในกันต่อครับ Dolphin มีพื้นที่ใช้สอยเยอะไม่ว่าจะเป็นช่องเก็บของที่ประตู กล่องจ่ายของกลางที่ปิดได้ห้องเก็บของใต้หน้าจอรวมถึงพื้นที่ตอนหลังที่กว้างเพราะโครงสร้างแพลตฟอร์ม e-Platform สามจุดศูนย์ ทำให้ฐานล้อยาวพื้นที่นั่งกว้าง และแบนราบเพิ่มความสบายให้ผู้โดยสารท่านกลาง เมื่อเปิดเบาะด้านหลังแบบ หกสิบต่อ สี่สิบ จะพื้นที่ท้ายรถจาก สามร้อยสี่สิบห้า ลิตรขยายได้ถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบ ลิตร ถือว่าจุของได้เยอะพอสมควรสำหรับรถขนาดเล็ก หัวใจของยานยนต์ไฟฟ้าอย่างระบบขับเคลื่อนและประสิทธิภาพ BYD Dolphin รุ่นที่วางจำหน่ายในไทยมี สอง รุ่นหลักคือ Standard Range ใช้มอเตอร์ขนาด เจ็ดสิบ กิโลวัตต์กับแรงบิด หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร และแบตเตอรี่ สี่สิบสี่จุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางขับขี่ราว สี่ร้อยสิบ กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี Extended Range มอเตอร์ทรงพลังขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์พร้อมแรงบิด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ขนาด หกสิบจุดสี่แปด กิโลวัตต์ชั่วโมง และระยะทาง สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี ราคาเปิดตัวในประเทศไทยถูกใจคนรัก อี วี โดยเริ่มต้นที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับรุ่น Standard Range และรุ่น Extended Range ตั้งราคาใกล้เคียงที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับเวอร์ชันแนะนำในมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสาม เปิดราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทล่อใจกลุ่มที่กำลังมองหารถไฟฟ้าในระดับราคาที่คุ้มค่า เทคโนโลยีที่น่าจับตามองคือ วี สอง แอล Vehicle to Load ซึ่ง BYD Dolphin สามารถจ่ายไฟออกภายนอกได้สูงสุด สามจุดสาม กิโลวัตต์ ทำให้สามารถใช้เป็นสถานีชาร์จเคลื่อนที่ เหมาะสำหรับกิจกรรมนอกบ้านหรือปิกนิกได้อย่างสะดวก ในแง่การขับขี่และความรู้สึก Dolphin ให้ความรู้สึกคล่องตัวไม่หนักนั่งสบายจากเบาะที่ออกแบบดีแม้จะมีสมรรถนะสูงแต่ควบคุมได้ง่าย ระบบช่วงล่างเซ็ตมาให้การขับขี่นุ่มนวล แม้ไม่ใช่รถที่เน้นความแรงมากสุด แต่ประสบการณ์โดยรวมดีเกินราคา โดยรีวิวเชิงลึกจากต่างประเทศระบุว่า The Dolphin is a remarkably complete package that offers a deeply impressive ride, large amount of modern tech and a big range, all for an impressively reasonable price. สรุปภาพรวม BYD Dolphin สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทย คือรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ออกแบบทันสมัย ภายในหรูหราพร้อมฟังก์ชันครบครัน สมรรถนะส่งออกให้การขับขี่ที่สนุกและสะดวก อีกทั้งราคาในระดับไม่เกิน เก้าแสน บาททำให้เข้าถึงง่าย และน่าจะเป็นตัวเลือกแรก ๆ ของผู้ที่มองหารถ อี วี ที่คุ้มค่าและครบเครื่อง ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ